รถมือสองก็รวยได้ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่ขวัญกับรถห้องเย็นนะคะ ติดลบ ยี่สิบห้า แน่นอนกับรถปี สองพันยี่สิบสอง จุดเด่นจุดดีของเขาเลย คันนี้กำลังเครื่องสูงมากค่ะ เครื่อง สองจุดแปด นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ออกป้ายแดงก็แพงกว่าอยู่แล้วนะคะ แต่มามือมือสองนะคะ ตู้รวมตู้เย็นแล้ว รวมตัวรถแล้วสุดคุ้มค่ะ คุณลูกค้า ราคาเปิดไปให้เลย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วถ้าใครกู้แค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คุณผ่อน เก้าพันหกร้อย ค่ะ ป้ายแดงแค่ไหนมาดูค่ะ คุณลูกค้า ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซล เบาะหรือว่าจะเป็นเกียร์นะคะ เครื่องยนต์นะ ของพี่ขวัญนะคะ มีการตรวจสอบระบบให้คุณ ทั้ง engine ทั้งแอร์ ทั้งทุกอย่างให้คุณเรียบร้อยค่ะ และของพี่ขวัญนะคะ รถถึงจะเป็นรถตู้เย็นก็มีตรวจ สามร้อยยี่สิบสี่ จุดให้คุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น one to one two car inspector หรือว่าจะเป็น glue inspection เนาะให้คุณด้วยนะคะ สองแบงค์นะคะ สองสถาบันนะ ล้อคุณได้ล้อเลย ล้อผ่าล้อบรรทุกเลยนะคะ คันนี้นะ คุณได้เอาไปใช้งานได้เลย พี่ขวัญขาเสริมแหนบหรือยัง เสริมแหนบเรียบร้อยค่ะ เสริมแหนบเพิ่มจากป้ายแดงมาเรียบร้อย เปลี่ยนล้อจากป้ายแดงมาเรียบร้อย คันนี้นะพี่ขวัญแจ้งไว้เลยว่าเป็นรถตู้เย็นที่ดูแข็งแรง ดูบึกบึน ดูเก็บความเย็นได้ดี แต่ความน้ำหนักของตู้จะเบากว่ารุ่นอื่นนะคะ เพราะว่าใครเคยเข้าไปใน YouTube ของ Asia Intercooler จะรู้ว่าเขาใช้วัสดุตู้ที่มีมาตรฐาน รองรับมาตรฐาน แต่น้ำหนักไม่แรง น้ำหนักไม่หนักทำให้ตัวรถคุณไม่ต้องแบกน้ำหนักเยอะนะ การออกแบบตู้ของตู้เย็นของ เอเชียอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ จะมีตัวเปิดที่ไม่สูงนะ นี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะ แอร์ใหม่กิ๊บค่ะคุณลูกค้านะคะ ใครที่อยากได้นะคะ รถตู้เย็นตู้ใหม่ๆ สภาพดีๆแบบนี้นะ มาจับมาจองได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะ แล้วก็มีบันไดทางขึ้นที่แข็งแรง มีไฟครบทุกดวงนะคะ ใครที่อยากได้ รถมือสองก็รวยได้ ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องลำบากในการหารถ ดอกเบี้ยก็ถูกกว่าป้ายแดง ติดต่อพี่ขวัญรถมือสองก็รวยได้ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด วันนี้ขอบคุณค่ะ